สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเก็บตกอัปเดตกัน ก็หลังจากที่มีอัปเดตเข้ามานะคะ แล้วก็ลองไปเก็บตกอัปเดตดูนะคะ ก็เหมือนอันดับแรกเนี่ยจะเป็นการจูบกับน้องแมวนะคะ ไม่รู้ว่าจูบได้หรือเปล่านะ แต่ว่าเหมือนมันแบบว่าคือก่อนอัปเดตไม่แน่ใจว่าจูบได้หรือเปล่านะ แต่จะมาลองดูกันนะคะ เดี๋ยวลองให้ยา Love Potion นะคะ เหมือนน้องจะไม่รับยาเรานะคะ อาจจะจูบไม่ได้นะทุกคน โอเค มัน kiss ไม่ได้นะทุกคน ดูดูดู ให้ดูชัดๆ เห็นไหมทุกคน คือเขาน่าจะแก้บั๊กตรงนี้ไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นอาจจะจูบได้นะ แต่ว่าอันนี้ก็คือ ก็กอดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เลยนะ น่าจะแก้บั๊กตรงนี้ไปนะคะทุกคน นี่ทุกคนก็ประมาณนี้ละกันนะคะ อัปเดตที่เข้ามานะ เป็นการแก้บั๊กซักส่วนใหญ่นะคะทุกคน เรามาดูสิ่งที่อัปเดตเข้ามาค่ะ ก็คือน้องแมวตัวนี้นั่นเองค่ะทุกคน เป็นการถือไมค์นะคะทุกคน คือตอนแรกน้องถือไมค์ไม่ได้นะคะ ตอนนี้น้องก็ถือไมค์อันนี้ได้แล้วนะคะทุกคน เห็นไหมทุกคน ตอนนี้น้องถือได้เรียบร้อยแล้วนะ ตอนแรกอะมันเหมือนมันบั๊กแล้วก็ถือไม่ได้ ตอนนี้เขาเกมก็ทำให้ถือได้แล้วนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ต่อมานะคะเรามาดูอย่างสุดท้ายค่ะ ก็คือสีผมของผู้หญิงคนนี้ค่ะทุกคน ถ้าตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วเราเปลี่ยนสีผมนะคะทุกคน ลองเปลี่ยนสีผมเป็นสีเหลืองแล้วกันนะคะ แล้วเราก็ลองออกจากเกมดูนะคะเพื่อนๆ ลองออกเลยนะคะทุกคน คือปกติเนี่ยเราออกจากเกมมาสีผมก็จะกลับไปเป็นสีดำ แต่ว่าตอนนี้น้องก็เป็นสีเหลืองเรียบร้อยแล้วนะคะ คือน้องเหมือนเขาเซฟให้นะคะ เหมือนเกมเขาเซฟจากในเกมแล้วก็ออกมานอกเกมสีผมก็ยังปกตินะคะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย